ชายผู้นี้มีนามว่าอาดัม ชายผู้ที่มีประวัติเป็นชายคนแรกของโลกใบนี้ แล้วกูจะควบกำทำไมลอลิงเนี่ย วันนี้เขามากับชุดที่ว่า ไข่ตุ้งงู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  วันนี้พี่ได้ไปเจออะไรเด็ดๆมาเกี่ยวกับเจ้าอาดัม นั่นก็คือชุดไข่ตุงรัดก้นอันนี้นี่เอง เขามีบั๊กพิเศษสำหรับเจ้าอาดัมเท่านั้น ที่เมื่อเจ้าอาดัมใส่ชุดนี้แล้ว หลอดเลือดสีขาวจะไม่ลด มันจะเป็นยังไง ไป ฮัลโหลยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Garena Freefire สวัสดีครับผมน้องๆ วันนี้เราก็มากับเจ้าอาดัมกันอีกแล้ว และฝีมือระดับพี่จะไปตรงไหนได้นอกจากเมืองพีค <laughs> คือใครถ้าเกิดเจอเราเราจะยิงให้หัวนายแตกกันเลยทีเดียว ตอนนี้พี่จะลงที่โกดังทางด้านขวามือสุดของพีค มันไม่ใช่โกดังนี่มันเป็นบ้าน เฮ้ย ทันใดนั้นเองเจอลูกซอง เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่ ไปหนึ่งกระบอกนะครับผม เราเก็บไปนี่กับสกินหิมะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะไปไหนอะไรอีหนู เอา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 อย่างนี้ต้องตาย เจอพี่ต้องตาย เอายืนเฉย เขาเรียกมอบครับผม เขาเรียกมอบ มอบเพราะว่าไม่มีปืนใช่ไหมล่ะ นั่นไง เราได้ยินเสียงปืนทางขวามือ แต่ก่อนที่เราจะไปบุกบ้านขวามือเราเก็บคันท้ายกันก่อน แล้วเราไปบ้านทางซ้ายกันดีกว่า แล้วเกมวันนี้นะครับผม วันนี้เรามีการบั๊กของชุดนี้ ถ้าเกิดคอมโบกับเจ้าอาดัมของเรานั่นเองแต่ตอนนี้พี่อยากได้ปืนประมาณเจ้า พี เก้าสิบ ก็ได้นะตอนนี้ เอ้ยเจอว่าน้องๆ โอ้โห เป็นอะไรที่ฟ้าประทานให้พี่แน่เลยอะณจุดยุทธศาสตร์ของเมืองพีคพี่ก็ยิงไปแล้วหนึ่ง เอาวิ่งหนีเลยห่ำ เองคิดว่าเองจะหนีข้าได้งั้นเหรอ เดี๋ยวเราวิ่งเบี่ยงขวาไว้กันก่อนดีกว่าน้อง เอ้ยตอนนี้เจอเห็ดว่ะ เจอเห็ดเรากินเห็ดก่อน กรึบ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  โคตรอร่อยเลยครับผมเห็ด จริงๆพี่ไม่ต้องเก็บก็ได้นะ เพราะเลือดพี่ไม่ลดนั่นไง นั่นไง นายจะเอาใช่ไหม นายจะเอาใช่ไหม เห็นไหมว่าเลือดเราไม่ลด เราเป็นอมตะนะ ลองดีเหรอ ลองดีใช่ไหม น้องๆครับ เงียบๆนะครับผม ตอนนี้เราเห็นกระเป๋าสอง แต่พี่ว่าเดี๋ยวสักพักมันต้องวิ่งออกมาแน่ๆเลย นั่นไง ทันใดนั้นเองวิ่งออกมาจริงๆด้วย เปลี่ยนเป็นลูกซองก่อน แล้วก็โดดยิงยิงยิงแตกครับผม <laughs> จะสกัดดาวรุ่งเหรอจ๊ะอีหนู อ่า เราได้หมวกสามเป็นที่เรียบร้อย แล้วเราเก็บระเบิดก่อน โอเค โดยหลักทั่วไปแล้วบ้านหลังนี้มักจะมีคนอยู่ หรือว่ามันเป็นอาถรรพ์กันแน่ เราแวะเข้าไปดูกันหน่อยดีกว่าเนาะ นั่นไง นั่นไง จังหวะนี้ยิงไปแล้วยิงไปไม่โดนสักนัดเลยเย็ดเค เอายังไงดีเหมือนเขาจะสู้อ่ะแต่เขาเหมือนแบบว่าวิ่งวินวอล์กหลบไปแล้วก็ยิงไปอีกหนึ่งดอกแล้วเหมือนเขายืนเฉยๆทำอะไรหนูทำอะไรทำอะไรทำอะไรครับผมยังยังยังไม่เจอเอาเอาอะไรวะเออเหมือนเขาออกไปจุกกับข้างนอกเบาๆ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 น้องๆยังไงพี่ก็ต้องเก็บเขาเพราะว่าเกมนี้พี่ต้องเป็นอันดับหนึ่งให้ได้วิ่งไปไหนละนั่นไงยิงไม่โดนอีกแล้วไม่โดน ยังไงดีจังหวะนี้เขาจะสู้เราหรือเปล่าเหมือนเขาจะแอบไปปั๊มยายังไงก็ไม่รู้ นั่นไงนั่นไงยิงยิงยิงจะสู้เหรอจะสู้เหรอจะสู้เหรอน้องหาพี่ไม่เจอหรอกว่าพี่วินวอล์กอยู่ แตกครับผมแตก <laughs> โอ้โหของแบบว่าเหลือล้นเกาะสี่พี่ยิงทะลุทะลวงแตกไปหมดเลยโอ้ยด้วยความมาเป็นเจ้าชายแห่งอมตะก็เลยวันนี้สภาพอากาศร่มรื่นเฮ้ยนั่นไงสายมือนั่นเองไปไหนอะไรหนูจริงๆๆๆเออเอาเโอ้โหทำไมเขาวาร์ปอย่างนั้นนะเพื่อนๆเฮ้ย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 เหมือนจะสวนเหมือนจะสวนยังไงล่ะครับผมหรือจะให้ลงไปสู้ เข้าหัวไปหนึ่งดอก <laughs> โอเคทำให้เจ้าไม่ออกมาข้าก็จะเข้าไปเอง เอาระเบิดไปเหน็บสักดอกปากกลางไอวอลเหรอจะเอาชิบหายล่ะครับผม ระเบิดติดไอวอลเอาเอาเอาทำท่าจะสวนทำท่าจะสวนสองสามดอกเป็นไงเดี๋ยวเจอพี่เดี๋ยวเจอพี่จุดจุดนี้พี่ไม่ปล่อยเจ้าหรอกเจ้าเจ้าเจ้าเอาเอาเอาเจ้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 าอมตะจ้าอมตะเจ้าเจ้าแตกครับผม ฝีมือมันคนละระดับกันไอ้หนูเฮ้ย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 ได้ยินเสียงรถเหมือนมาทางขวามือเมื่อกี้อยู่ซ้ายพอเราหมุนกล้องเป็นขวานั่นไงขับบิ๊กฟุตมาจะชนพี่เหรอไอ้หนูยากหน่อยยากหน่อยยากหน่อยเอาเอา ลงไปนอนเขาเรียกว่ามอบก็แตกไปสิจ๊ะ แถวนี้มีใครอยากจะสู้กับโอแมนไหมจ๊ะออกมาซะดีๆถ้าไม่มีฉันจะโยน airdrop เรียกลงมาเพื่อรับของแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอวนกลับไปดูบ้านหลังนั้นอีกสักครั้งหนึ่งนั่นไงบอกแล้วว่ามีคนอยู่ตรงหน้าต่างเอายังไงดียิงขู่ไปหนึ่งทีเพื่อ อ่าหลบหลบเหมือนจะสู้ออกมาไหมทำมาเจ้าไม่ออกมาค่ะจะเข้าไปเองนะเจ้าโง่กูไม่ออกหรอกออกไปมันก็ยิงกูตายดิ โอเคถ้าไม่ออกเดี๋ยวพี่บุกเข้าไปเอง เอาเอาเอานั่นทางไอวอไปหนึ่งทีเหมือนเขาจะยิงสวนแต่พี่ไม่ตายหรอกเพราะพี่เป็นอมตะจะออกมาไหมถ้าไม่ออกพี่จะบุกเข้าไปแล้วนะอีหนู ยังไงยังไงเหมือนจะได้ยินคนวิ่งออกมาข้างนอกจะออกมาไหมหอยังอยู่ข้างในบ้านใช่ไหมจ๊ะ เอาดีๆเอาดีๆยิงขู่อะได้แค่ขู่แหละได้แค่ขู่จริงๆถ้าเจ้าไม่ออกมาพี่จะโยนระเบิดเข้าไปอ้าวชิบหายติดกำแพงครับผมวิ่งหนีก่อนวิ่งหนีนั่นไงเขาขึ้นไปบนบ้านวะเพื่อนๆเอายังไงดีน้องๆพี่พี่ว่าพี่ขึ้นไปก็เหมือนเขายิงกับใครอยู่ไม่รู้ยี่ยิงนี่ไงแตกครับผมโอ้แทนที่จะได้คิวสองเจ้าดันมาเก็บคนของข้าได้ไงเนี่ย อืม การเป็นชายที่เป็นอมตะมันช่างดีซะเหลือเกิน <laughs> แต่ตอนนี้พี่ก็ใช้ชีวิตชิวๆตามสไตล์หนุ่มที่เป็นอมตะนะครับผมอยากนั่นไงเหมือนมี biker ขี่มอเตอร์ไซค์มาแต่ฉันก็ชิลเพื่อที่จะออกไปดูแกแต่หันซ้ายอะจึ๊บจึ๊บแอนนั่นแน่ยิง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 โอ้โหจะสู้พี่เหรอจะน้องจะน้องจะสู้จริงๆเหรอทำไมลงมามั่วตัวตัวเหร็งขนาดนี้เหมือนจะหลบอยู่ตัวต้นไม้นะตอนนี้แต่พี่ไม่กลัวหรอก ice wall พี่ก็จะกลางดีหรือไม่กลางดีแต่พี่จะสู้ โอ้โหโดนเต็มๆหลายดอกเลยจุดนี้เหมือนต้องใช้ระเบิดในการเรียกเขาออกมาแล้วล่ะจะออกมาไหมจ๊ะออกมาไม่ออกออกมาไม่ออกไม่ออกกูเข้าไปแล้วนะไม่ออกไม่ยิงไปดิแตกครับผม
Oh my God.
เฮ้ยเหมือนมีคนมาขโมย airdrop เราขโมย airdrop เข้าหัวไปหนึ่งดอกเข้าหัวไปสองดอกแล้วก็แตกไปเป็นที่เรียบร้อย ไหนดูซิว่าใน airdrop ที่ข้าเรียกมาเหลือกระสุนลูกสุนลูกซองแล้วก็ ice wall ยังดียังดีในที่สุดเราก็มี ice wall อยู่เก้าอันแล้วแต่เรายังไม่ได้ใช้หรอกเฮ้ยชีวิตนี้มันน่าเบื่อซะเหลือเกินตอนที่เราเป็นอมตะเนี่ยแต่เราก็ชอบกินเห็ดอยู่ดีอ่ะอืมงับงับงับ โคตรอร่อยเลยเห็ดเนี่ย <laughs> ice wall สองลูกเราไม่เก็บเราวิ่งไปเพื่อที่ว่าวันนี้พี่จะมาเป็นแชมป์ รำคาญจริงๆเลยเสียงรถเนี่ยเอาไงกับมันดีโคตรน่ารำคาญเลย ตูมแตกครับผม เฮ้ยตอนนี้เหลือแค่หนึ่งหนึ่งเราจะเดินกันแบบชิวๆเพราะความไม่กลัวตายและความเป็นอมตะของชุดที่มันบั๊กในวันนี้นะน้องๆเป็นไงจุดจุดนี้พี่ก็ต้องเดินหาตัวสุดท้ายเพราะเขากลัวพี่ไงเขารู้อยู่แล้วว่าวันนี้เขาต้องแพ้โอ้โหดูกอง ice wall มีสิบสามอันมึงจะเก็บไปสร้างบ้านหรือไงเย็ดเค อืม airdrop ตรงนั้นเหมือนจะน่าไปเก็บแต่ก็ไม่เก็บดีกว่าเพราะตอนนี้มันแบบว่าโคตรจะ full อยู่แล้วครับผมตัวพี่อะเอาไงดีอะ ลงไปข้างล่างกันดีกว่า Hello my friend นายอยู่ไหนฉันจะฆ่านายนายออกมาเดี๋ยวนี้นะ Hello my friend ออกมาเร็วๆอยู่ไหนอยากฆ่าแล้วไม่ออกมากกลาง ice wall เล่นแล้วครับผมณจุดนี้ปิดประตูทุกบานเพื่อไม่ให้เขามาร้อยหูดังเรา นี่เลยเราก็ปิดทุกประตูนายเข้ามาตุ๋ยหลังเราไม่ได้หรอก เฮ้ยปิดอันนี้อีกหนึ่งอันดีกว่า เติมเอาทำไมเขาขี้ป๊อตอย่างนี้ชักจะเบื่อแล้วนะในการยืนเล่นอยู่คนเดียวนี่กูเล่น Freefire หรือ Minecraft อยู่เนี่ยสร้าง ice wall ปิดไปเอามีอันนี้พังอีก เฮ้ยเปิดประตูด้านนี้แหละเอาไงดีออกไปลุยดีกว่า ถ้านายไม่เข้ามาเราจะออกไปหานายเองก็ได้เจ้างังเพราะว่าเกมนี้เราคือ God อยู่แล้วยังไงเราก็ชนะนะ เฮ้ยวู้ฮู้วู้ฮู้อยู่ไหนออกมาเดี๋ยวนี้นั่นไงยิงทักเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮ้ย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 นายจะยิงเราอย่างนี้ไม่ได้เรารอนายต้องนานอยู่ไหนวะนั่นนั่นไงเราเห็นแล้วนะเดี๋ยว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 ด้วยความไม่ตายวิ่งบวกกระสุนไปหลบหลังต้นไม้แป๊บนึงให้เขาตายใจเอายังไงดีขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวดีเดี๋ยวนี้นั่นไงเขาโผล่ตัวออกมาแล้วเราเตรียม ice wall ไว้ก่อนเผื่อเขาวิ่งชาร์จ เอายังไงยังไงหายไปไหนอีหนูเรามาหลบอยู่หลังต้นไม้ต้นนี้นั่นไงยิงเราแต่ว่าเลือดเราไม่ลดไง ไม่โดนสักเม็ดเลยเย็ดเค motherfuck โอ้โหเข้าดอกละสามเฮ้ยถึกไปไหนเนี่ยเฮ้ยนี่ใช้เกาะเบอร์อะไรเนี่ยฮะ พันเลือดให้เลขก่อนเลขมันไม่สวยแล้วเอาสองร้อย เอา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 ยังไงยังไงโอเคน้องๆตอนนี้ใจเย็นๆกันก่อนตัวนี้พี่จะปิดฉากโดยการยิงหัว โอเค เข้าหัวไปหนึ่งนัดยังไงเจ้าต้องตายด้วยการยิงหัวเท่านั้นยังไม่ตายยังไม่ตายใช่ไหมยิงหัวเข้าไปดิแตกไปดิ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเพื่อให้น้องๆได้มีความสุขกับพี่นะครับผมคลิปนี้เป็นการตัดต่อล้วนๆไม่ได้มีการบั๊กอะไรทั้งนั้นถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ OHMAN F12 และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมโอเคเอาไว้คลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บๆ